ดูครับปลาอะไร ออกมานี่ โอ้ ตัวที่ 3ของเรา ครับบรรยากาศทางเข้าบ่อกัปตัน บรรยากาศดีมากเลยครับ ครับบรรยากาศปลาขึ้นเยอะนะครับนี่บ่อกัปตัน ตอนนี้เวลา 09:20 นะครับ วันนี้ผมมาคนแรกเลยครับ
Okay.
ยังไม่มี นาท่านไหนมาเลยครับวันนี้ นี่ครับดูครับบรรยากาศปลาขึ้นดีนะครับวันนี้ นี่ครับ วันนี้เรานั่งกันอยู่ซุ้มที่ 10 นะครับนี่ 10A
Okay.
นี่ครับ 10A สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องวันว่างวางเบ็ดนะครับวันนี้เรามาตกปลากันที่บ่อกัปตันครับอยู่รังสิตนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันนะครับว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรบ้างครับ วันนี้เราเน้นมาหาปลาบึกกันนะครับเดี๋ยวมาติดตามผลงานกันครับนี่ครับวันนี้เราใช้เป็น2อย่างนะครับวันนี้เราใช้ลำกับหัวเชื้อนี่ครับหัวเชื้อของผมเองครับนี่ และอีกอย่างนะครับจะใช้เป็นขนมปังนี่ครับ ขนมปังก็จะเป็นหัวเชื้ออีกสูตรนึงนะครับ นี่ครับ หัวเชื้อผมเองครับเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันนะครับ ว่าอย่างไหนปลาจะกินเดียวกันครับมาดูกันครับนะไม้แรก
Okay.
ดูครับปลาอะไร อ๋อไป ออกมานี่ <laughs> นี่ครับมานาตัวแรก เราบอกกัปตันครับ มาแล้วครับตัวแรกปลาบึกครับ ติดตามผลงานตัวต่อไปนะครับ มาดูครับ ดูครับลากแล้วดูครับ ลากไปแล้วครับดูครับ รถครับ ดูนะครับมาปลาอะไรตัวนี้ โอ้ ผมไปไม่หยุด โทษครับ โทษครับ โอเคครับ นี่ครับมาตัวที่สองของเรานี่ครับ ตัวที่สอง มาดูครับมาปลานะ โอ้ เขียวป่ะครับพี่ ไม่เกี่ยว โอ้ยเขียวสีเขียว โอเคครับ โทษครับ เขียวตัวแน่ๆเลย
ไอ้ที่ขึ้นมาดีดน้ำเมื่อกี้แน่เลย
น่าจะใช่ <laughs> นั่นแหละครับ ผมว่าเกี่ยวแน่ๆ
มันขึ้นมาดีดน้ำก่อนเมื่อกี้อะ
มาครับตัวที่3ของเรา ตัวที่3ของเราครับ นี่ครับ ตัวที่3ของเรา นี่ครับตัวที่3มันจะเป็นปลาสวายเลย โอ้โห ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดติดตามช่องวันว่างวางเบ็ดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า EP ต่อไปเราจะไปตกปลากันที่ไหนครับ